JY Air Plus ยานยนต์พลังงานใหม่ จากบริษัทเจ้าของสายการบินจุนเหยาแอร์ไลน์สายการบินที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจีนนะครับ คันนี้ราคา 869,000 คุ้มที่สุดแล้วในตอนนี้ คุ้มยังไงมาดูกัน อย่างแรก แม็ก 19 ไม่มีใครให้แม็กใหญ่ขนาดนี้อีกแล้ว นะครับ จุดที่ 2 ขับเคลื่อนล้อหลัง รถขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยนักเลงรถรู้ดีนะครับว่าเป็นรถสมรรถนะ คือสามารถถ่ายกำลังลงพื้นได้หมดจด ถ้าไม่ใช่รุ่นนี้ก็น่าจะเป็น BYD Seal นะครับหรือรุ่นอื่นราคาล้านขึ้นไปทั้งนั้น ไม่มีราคาต่ำล้าน เหมือนคันนี้นะครับ ข้อที่ 3 มาดูห้องโดยสารภายในกัน ห้องโดยสารภายในเนี่ยออกแบบมาให้ รู้สึกเหมือนอารมณ์เหมือนนั่งอยู่ในเครื่องบินนะครับ ทัศนวิสัยจะดีมาก มุมมองจะกว้างนะครับ แล้วก็ หลังคาจะเป็นกระจก panoramic roof ทั้งบานนะครับ เวลาขับขี่ก็สามารถเห็น ท้องฟ้าได้เต็มที่ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว 869,000 JY Air Plus สนใจทักเลย คอมเมนต์ inbox หรือเดินมาที่เรา JY NAVAMIN หรือมาทดลองขับกับเราที่ JY NAVAMIN อยู่ที่ถนนนวมินทร์หน้าวัดบางเตยซอยนวมินทร์60 หรือว่าตรงข้ามกับแยกโพแก้วครับ